กลับมาที่สวนครับวันนี้ที่ ไร่ของเราเองนะครับ ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ อยู่ ใต้ร่ม มะพร้าวร่มกล้วยนะครับ ข้างสระนะครับ เพื่อที่ <laughs> มาดูปลาดูกบดูอะไรนะครับ ปลาที่ ลงนะครับได้ เกือบเดือนแล้วนะครับ เป็นปลานิลแปลงเพศนะครับ แล้วก็มีปลาจาระเม็ดด้วยนะครับ ปลาจาระเม็ดนี่โตไวมากเลยครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับบ่อนี้ปล่อยไปประมาณ 5,000 ตัวนะครับ รวมทั้ง ปลานิลปลาในปลาตะเพียน ปลาจาระเม็ดนะครับ รวมกันนะครับหลายชนิด หลายสายพันธุ์เลยนะครับ เป็นการผสมผสานกันนะครับ นี่ครับโอ้ย ชอบมากเลยนะครับ <laughs> โอ้โห เวลามาที่สวนแล้วก็ไม่อยากกลับหน้างานขุดนะครับ เพราะว่า มันเป็นความสุขที่ นะครับ บรรยากาศมากนะครับ นั่งดูปลานะครับ ไม่เบื่อเลย โอ้ เจริญนะครับ นี่ครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ 4-5 สายพันธุ์นะครับ รวมกันอยู่แล้วก็ มีปลาธรรมชาติร่วมอยู่ด้วยนะครับ ปลา โอ้ ปลาดุกปลาช่อนปลา เยอะมากครับ รอชมนะครับ ตอนต่อไปนะครับ กะว่าจะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะทำ อาหารเฉพาะ ครอบครัวนะครับ เลี้ยง ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหาร ไว้ให้ ครอบครัวของเรานะครับ ญาติพี่น้องนะครับที่มา ก็จะจับ แบ่งปันนะครับ ก็ ขายเป็นบางส่วนนะครับ ถ้ามันเหลือเยอะหรือว่ามันเยอะเกิน <laughs> ก็จะไว้ตกเบ็ดตกอะไรเวลามาพักผ่อนนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ด้านโน้นก็มีนะครับ ฝั่งโน้นมีทั้งปลาแรดปลา ในตะเพียน ปลาสลิดปลาดุก ปลา หมอแปลงเพศนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็มากมายนะครับ เป็น10ชนิด10สายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ แต่ละร่อง นี่นะครับ ปุ๊บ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  นั่นแหละ ปุ๊บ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 นะครับ ปลาหมอแปลงเพศนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชม นี่เป็นปลาดุกนะครับตุ๊กตุ๊ก2,000 ตัวนะครับ ในกระชังนี้นะครับ โอ้โห โอเคเลยนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาติดตามชม นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ